มีใครเห็นอะไรไหมฮะ มีใครจับสังเกตอะไรได้บ้างไหม จาก ในวิดีโอที่เห็นตอนนี้ อ่ะไม่ไม่ต้องพยายามส่องนะฮะเดี๋ยวผมขยายให้ดูนะ <laughs> เพิ่มใส่ให้จะได้เห็นชัดๆ ไม่ใช่ตุ๊กตานะครับ แต่เป็นงูนะฮะ เมื่อกี้ผมลงไปนั่งตรงรังโฟมนี่แหละนะกำลังเอาของเข้าไปเก็บในรังโฟมนะ แต่บังเอิญตาดีครับเหลือบไปเห็น ตัวเล็กครับตัวเล็กแต่ว่า มันก็เสียวนะครับ เป็นงูเขียว พอดีที่บ้านมีเด็กไง เลย เดี๋ยวรอกู้ภัยมาจับดีกว่าเนาะไม่อยากไม่อยากทำเขานะ แต่บังเอิญวันนี้เด็กไม่อยู่นะถ้าเด็กอยู่ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกัน <laughs> ปกติเด็กมาตาก็เดินตามผมตลอดเล่นอยู่ใกล้ๆผมตลอดไม่ห่างตัวเลย เฮ้ยขนลุก